กระผมนั่งเข้ามานั่งตั้งสติไว้นางองตรงปาลี ตลอดแม่ธรณีที่เป็นใหญ่ ไว้ถึงทักทิศที่ตาติดอยู่ไกลและไกลตลอดถึงเทพไทย โดในวิมาน ปืนไปตายไว้ตลอดจอดนักกราชผู้จงชาติยิ่งใหญ่ แพ้ไปตัน กระผมนั่งนั่งจบมัดนินามัสการขอท่านราเริญเจิญทาน เสียโดยไว ไหวพระเรือเมืองตรงเมืองอันเรื่องฤทธิทติดอยู่ทท่าน วิมานใหญ่ ผมจะขอท่านราเชิญเชิญทานเที่ยโดยไวมาคุมกันภัยทุกราตรี ยามบีทา ไหวพระอาทิตย์และพระจันทร์วันตั้งเจ็ดรวมกันเสร็จเป็นเดือนปี ที่เราพึงวาสนา อีกปลาเพลิงและปลาพายลูกจะไหวแม่คงคาตัดนั้นมาแม่โพดรบ อยู่ตัวจบธรณิน ได้มาเป็นนานของมนุษย์ที่เราทุกจะทุกบำบัดทุกระงับเงย สมตวิน นึกขึ้นได้ลูกจะไหวประกาศให้ได้ยินมาช่วยล้างบนตินซาสาง จากร่างกาย จะย่อไว้พระบิตุราชบาตุเรศผู้เกิดเกตเลี้ยงรักษา พ่อแม่เออมาเหมือนไม้ ความรักลูกผูกถนอมพ่อแม่ยอมเลี้ยงไว้จนผมได้เติบตัว ได้รู้จักจัวและดี เมื่อเติบโตใหญ่ต้องให้เปลี่ยนเรียนข้างทางกฎหมายสอบรายได้ทัดสม กระผมจบประต้มสี ออกโรงเรียนเปลี่ยนนัดนั่งตั้งหลายปีจานจุลีครูกลอน โดแต่ก่อนมา จะย่อไว้คุณครูเต้าเจ้ากลอนทุนตอนผู้ตันเป็นครูเอกวี ดีนักหนา แม้นใครไม่โอนอนไม่ออกชื่อไม่ลือชาตึงตันสิ้นชีวา แต่เรายังเคารพ ถึงผมจะดื่มไล่เมาไม้ประดุดดังใจช่วยมุนมัวดังโซเปนี ไม่มีจบ ใจว่างหรือบังอาจคาดคนขอบก็นบนบแด่ตันผู้ เพราะตันเป็นครูเรา แต่ละคำชื่นช้ำใจหาได้เหมือนทุกปีเดือนตันกลอมจน ให้ผ่อนเงา แม่นมีมารปานดุกรู้มาอยู่เรามารยิงเรายิงเรียกจน ให้คนมอง จะย่อไว้คุณครูนั่งเมื่อกลางก่อนช่วยส่งพรการแสดง แห่งสมอง ช่วยแน่จีชักนำตลอดถึงทำนองจะไหว้ตานัดตองและตานู เพราะท่านเป็นครูเก่า ตาเขียวเท้าไหมลูกตั้งจิตไว้ลูกล้านได้ยึดแนว มาเป็นเตือกแต้วเต้า จะย่อไหว้คุณครูนั่งดังสำเนามีเจิงเจ้าเจือเชิญ ผมนั่งเจริญรอย ไหว้ตาปานบานดอนนี่ก่อนมีเอตึงเทียนเดตันเป็นนัง จือตันดังไม่น้อย แรกชีวิตของพอยังจนเคยควังอยู่บ่อยๆผมจึงคอยยกชู ขึ้นมานั่งบูชา นั่งนกแก้วเมืองชุมพรก่อนมีจือจนเรื่องลือเป็นตรัง ตาเป็นดังนักหนา อีกนั่งรถยอดลำปั๊มลำเบทาทัดนั้นมาเอียดปากปน ให้พอมาทุกวันใจอันกลองโลหะตองข้าวกับไฟ ละลายล้อม ดมดอกหญ้าไปพลางพลางเติดยาเด้อต่างดอกไปยอม อ้อแม่จมนั่งปลอมไปพลางพลาง โอ้ยามที่แม่ว่างงาน โอ้แม่จมนั่งปลอมไปพลางพลาง ยามที่แม่ว่างงาน
เจอโกเตือนเพื่อนสตรีที่สุภาพเธอควรรับทราบเรื่องราว เอาไว้ตามข้าวสาร ไว้เป็นกรอนซ่อนใจเพื่อว่าเธอมีได้อ่านเป็นคำขั้นก็ปฏิบัติ กองสตรี น้องเป็นยิ่งสิ่งสวรรค์ควรใจเยี่ยมรักษาเลี้ยมว่าอยากให้ปิด ในตี ฉันจะซ่อนล้นอย่าปิดเรากิจสตรีเพราะชั่วอปรีมากมาย มีอยู่หลายประการ ชั่วที่หนึ่งของสตรีเมื่อยามมีปวดแล้วลอบทำชั่ว กับใจอื่นชื่นสมาน ไม่รักตัวชั่วจำระยำปานดังประจานมิตรญาติ ให้กาตระกูล ชั่วสิ่งนี้ที่หนึ่งเธอพึงจำไว้ ชาติผู้ชายปิดสวัสดก็ขาดสูญ เจ้าชั่วจะปายาได้ขาดตระกูลปาประยูนให้ได้พ้นนิคนจะนินทา น้องเกิดเป็นยิ่งที่แท้จริงผู้ยิ่งหน้ามันแสนลำบาก ฉันเกิดเป็นชายก็แสนยากก็นักหนา น้องเป็นยิ่งยาวอย่างเลยนะนางโบรา เมื่อปัวป่าเนื้อทองกระจงไพร อิวตาราปัจจดายังเฉียดเลือดให้จนนางได้ดื่มกิน เสียตีติ้นดงยาย แต่พอมาพบโจรหน้าตาบนพระเอจะในดงหลัก เธอไปลงรักโจรา โจรเสียตายเจ้ากว่าประกันนายข้าปัวตายเสียแล้ว เสด็จ น้องเป็นยิ่งอย่าเอาอย่างเลยนะนางโบราณหรือเจ้าอย่าเอาอย่าง น้องเออนางกากี เพราะตั้งมนุษย์และครุตาตลอดเทวายักษ์มารวมรักเจยชิด กับอิตี น้องเป็นยิ่งให้เอาอย่างนางมัตรี ได้เป็นสตรีตัวอย่างสร้างเกียรตินาม โอว่าสร้างเกียรตินาม